หมูทองแดง เรื่องหมูหมูที่ไม่หมู หมูตัวนี้ไม่เป็นสองรองจากใคร ยันต์หมูทองแดง พุทธคุณมีหลากหลาย จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ เรื่องเล่าเคล้าตำนาน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เรื่องเล่าเคล้าตำนานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเกี่ยวกับยันต์หมูทองแดงครับ ยันต์หมูทองแดงคืออะไร พุทธคุณมีอะไรบ้าง รวมไปถึงข้อแนะนำและข้อห้ามต่างๆ ดูคลิปนี้แล้วท่านจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ยันต์หมูทองแดง เหล่าคนที่มาทางสายเวทต่างให้ความนิยม มีทั้งให้เป็นเครื่องรางของขลังและผ้ายัน สำหรับการสักนิยมสักในตำแหน่งสะบักหลัง เชื่อกันว่ามีพุทธคุณคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ซึ่งมีหลายสำนักที่มีชื่อเสียง แต่ดูที่จะเป็นที่ศรัทธามากที่สุด ก็คือการสักจากหลวงพ่อเปิ่น แห่งวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อกล้วย วัดหมูตูด จังหวัดจันทบุรี และหลวงพ่อสุรินทร์ แห่งวัดราชบัวขาว หากเป็นสายฆราวาสต้องยกให้เป็นพ่อเที่ยงน่วมมานา เพราะท่านมาทางสายตรงของยันต์หมูทองแดง ซึ่งขอแนะนำเลยว่า หากว่าใครกำลังจะต้องเลือกลงอาคมกับเกจิอาจารย์ดัง เชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาด แม้ถูกทำร้าย ตีรันฟันแทง หรือแม้กระทั่งโดนยิงก็ไม่เข้า เพราะว่ามีพุทธคุณคงกระพันชาตรี พุทธคุณของยันต์หมูทองแดง คงกระพันชาตรี ส่งเสริมเมตตามหานิยม ดลบันดาลให้สิ่งที่ขอสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัย บูชาให้เกิดโชคลาภ ข้อแนะนำสำหรับยันต์หมูทองแดง ยันต์หมูทองแดงเขาจะเน้นไปทางการนำไปใช้หากิน ไม่ควรลองของและโอ้อวดใคร ข้อห้าม ผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับแต่ละสำนักที่กำหนดไว้ เช่น ห้ามด่าบิดามารดา ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ ไม่ถ่มน้ำลายลงโถส้วม ไม่รอดราวผ้า ห้ามลอดสะพานหัวเดียว ห้ามกินบวบ ฟักแฟง มะเฟือง น้ำเต้า ห้ามลอดราวผ้า หรือห้ามผ้าถุงข้ามหัว เป็นต้น ส่วนเพราะอะไรนั้นทางเราได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยครับ ตำแหน่งที่นิยมสักก็คือสะบักหลังครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของขลัง ยันต์หมูทองแดง เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าท่านจะได้รับความรู้เพิ่มนะครับ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งพร้อมกับคอมเมนต์ด้วยนะครับทีมงานจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วทางทีมงานขอขอบพระคุณจากใจจริงนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ